อืมออกมาแล้วเอียนโอ้ยเปื่อยดีแห้ง คุณพี่น้องคุณนะ เนาะ เปื่อยดีค่ะ
เบิด หอม
อ๋อถึงเวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบาน หาตาเอียน พากันยางพี่น้อง หากินข้าวปลา พากันไปนอนป่าหากินข้าวปลา พากันเลาะหาทาง ไปวิทางไปขอมด้วยพี่น้อง ทางมากันเพื่อนที่ลง ไปหากินข้าวปลาหาปลา ปิ่ง ตอนนี้เวลา หาโมงแล้วพี่น้องหาโมงหกนาที เพิ่นเขาสิย่างไปหอด หองเข้าพักสิโดนปันไดเนาะ ไกลเตียวได้พี่น้อง เตียวสิหอดบางพักนี่ ไปขอนก็เหยียบน้ำบ้านี่ เหยียบสอดเกือบวุดเลย โอ้ย เอานี่ใส่ที่หลังยาเขียวน่ะใส่ เอายางมาขอเฮ็ดกระดาษมาพี่น้อง ยางลงทางได้บ้าน โอ้ ยางลงทาง โอ้ยเฮ็ดกระดาษเนาะ โอ้ ปุ่นเฮ็ดกระดาษพี่น้องแต่ว่า
จำหนูโอ้ยเสียง
ปุ่น เฮ็ดกระดาษเต็มคอนเลย ปุ่น แต่ว่า เขาก็สิบ่ได้เก็บเอาได้พี่น้องเพราะว่าเขาสิไปทางหนาอยู่ โอ้ย แสดงว่าอัน โอ้ย เห็ดอ่อนก็มีเด้อเห็ดอ่อนก็ออกเด้อขอยจะเก็บอยู่ โอ้ยเห็ดกระด่างพี่น้องพุ่น
นี่ใช้ไม่ถูก
เต็มคอนเลย ห่วย แสดงว่า
โอ้ถือจริง
มันหน่อยบ่เห็นคอนนี่ คนผมคนพบไม้นี่เนาะ คนพบไม้เลยพี่น้อง แต่ว่าไกลแห้งเลยนี่
ไปยังไง
ไปน้ำพองจ้ะ โอ้ ออกเต็มคอนเลยบ้าน คนบ่ต้องโผล่มัน เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หลงทางพี่น้องเอ้ยหา หาทางลงบ่พอบัด เอากันหมุนป่าหมุนดง มันจะก่อนก็เหยียบน้ำติ๋วบัดนี้เดือดวานเอาเลย นี่เด้พักอันนี้นี่นี่ นี่ ไว้อันนี้นี่
เออเออใบพี่เถินเนาะโอ้
ไปเถอะอันนี้คือหยังนี่ เอาบีบใส่ มันสิสมานสมานแพ้ดีคือหยัง โอ้ยังหอดเหี่ยวพุ่นไป เหี่ยวพี่น้อง ยางปลายางดง
เดี๋ยวก็เด้อท่ายาก่อน
หายาก่อน พากันหลงทางพี่น้องเด้ย ยางวนหน้าวนหลัง หลงทาง จำบ่ได้ มันบ่ได้มาดูนะ เออ นี่ละ เห็นแล้วเห็นทางไปแล้วบัดนี้ แต่ที่ลังรู้ เปียกไงได้อพี่น้องไอ้ ย่างปลา บรรยากาศในป่าด้วย ตกไปย่างก่อน ไก่สิหอดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบางส่วนมันยางลงนะ ยางลงห้อง ของในป่าดงดิบบัน แบบซองเนี้ยด้วยพี่น้องเออ บรรยากาศนี่ ระหว่างทาง หอนห้อง มาหอดเลยเด้อพี่น้อง เที่ยงยี่สิบเอ็ด มาหอดบังพักแล้ว มีก่อนถูกปูเนาะล่ะ พากันพักอยู่นี่ล่ะใกล้ๆน้ำ
เสือผ้าแพร่ ตอนนั้นตัวเขียวนี่ สมัยนี้
บ่ายโมงแล้วพญากรไปหาอันใส่เบ็ดกระเดะ เอียนมาตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง หมอก็ลืมมามาบาดนี่ เอียนตัวหนึ่งตัวงามอยู่ ที่จังได้กินเนาะ ปีงเอาแล้วบาดนี่ ปีงเอียนละพี่น้องบาดนี่อันนี้พญากรกิน ใส่เบ็ดลูกใส่เบ็ดได้ พอได้กิน แรง เขาเที่ยงเลยพี่น้องมันจะเป็นเขาแรงละ บ่ายสองบ่ายสองละ มาเรียนจังว่ากันใหม่อีก ถือเบ็ด มาไปยามเบ็ดอยู่พี่น้อง ยามอีกอยู่ เอียนตัวหนึ่ง คนมาหา หลายบ่เที่ยวนี่ ตุ่มกับพ่อไปยามเบิ่งอยู่พี่น้องก็สิได้ปิ้งเอียนนั่นละกิน กินเที่ยง มื้อแลงจังว่ากันใหม่อีกเนาะ กวาด หมองดังพื้นดังไฟให้ดีๆก่อนพี่น้อง หากวาดหาพื้นหาตองมาดัง กวาดออกเป็นแป้นยามเฮากลับเฮาก็สิ เอาน้ำมาหมอดให้เรียบร้อยได้พี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้ พากันขึ้น เขาป่าเนาะ
มายามเบ็ด
เขาป่า เขาป่ามาอันกินข้าวป่าพี่นี่พี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวป่า ระยะทางย่างมายายกวนกับทายพี่น้องเบิ่งละครับเข้ามาหอดที่พักหากินหาอยากเข้าก็มาสวัสดีพี่น้องเปิดคลิปเลย นี่ รามเอียนพี่น้องใน เด็กไปไล่ตัวหนึ่งกับปลาข้อกลางตัวหนึ่งเพิ่น
ยามเบ็ดเฮาใส่เบ็ดเฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
เออลูกใส่เบ็ดไหวนะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง
เอา
เอากระยามมาตบ สีราม สั่งเลยใส่มีไผ่ แต่เสียกว่าสิบ่ต้มว่าสิปิ้งเอา ว่าอันต้มพยความว่าต้มใส่บังไม้ไผ่ว่าซั่น รามเอียนจ้ะพี่น้อง เอาเบิ่งเป็นหน้าตาแนวใดเฮ็ดก่อนก็บ่เคยต้มจักเที่ย
เห็นอยู่บ่
เห็นเดี๋ยวบักพริกโผล่อยู่ รามเอียน เดี๋ยวเห็นดอกพี่น้องมันมืด
บ่เห็นมันมืด
อืม มันบ่แม่นสุกดอกบ่หอมห่วยๆเลย อุ้ยไม่น้ำบุกดอกบ่นี่ เบเท่ กินข้าวแล้วก็สิไปยามตุ่มจ้ะพี่ ยามมึงตุ่มมันสิถือบ่ เอาไม้ก่อน เอาส่วนสิสุกแล้วล่ะพี่น้องบ้านนี้ ล้ามเอียนล้ามเอียน
อู้สัตว์ดวงเลย
โอ้ยังสดอยู่บ่
อืม อุ้ยหอม
หอมบ่ เกเสอันหมังไม่ไฟ น้ำมันลาย ออกมาแล้วปะกอกะ เอียนเขาบ่เห็นออก อืม ออกมาแล้วเอียนโอ้ยเปื่อยดีแห้ง คุณนะพี่น้องคุณนะ เนาะ เปื่อยดีค่ะ
เบิด หอม
อ๋อถึงเวลากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยบาน ตาเอียน เอา กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง ลูกก็หิวพ่อลูก ไอ้ก้อนก็หิว พี่น้องอาจสิว่าก็เห็นมาสามสี่คน หมู่ผู้หนึ่งมาอยู่จ้ะพี่น้อง ไปหาเลาะอยู่
หาเลาะใส่เบ็ด
เออใส่เบ็ดเพิ่นคือกันเพิ่นบ่โง่มาง่ายดอกไปใส่ไกลๆพุ่น เพิ่นว่ากินก้อนโหลดเขาว่าซั่นบ่อยากนำเพิ่นดอก พุ่นละตอนเด็กๆพุ่นละจังโง่มาหากันบัดนี้ กินข้าวกินน้ำ
โอ้เปื่อยดีครับ
เอียนกับเปื่อยดีดีพี่น้องเอ้ย เสียมเหี่ยงบ่พ่อใหญ่คอน
อืมครับ กินข้าวปลามันจับก่อน
แก้ว กินกับปลาแสบเดี๋ยวเอียนตัวหนึ่งกับปลากระกังตัวหนึ่ง เอาเขานำกันเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวปลา แสบเหี่ยงบ่พ่อใหญ่คอน
อืม จับตัว บรรยากาศน้ำปลา
อันต้ม
พี่น้อง
ต้มใส่แต่เกลือกับ ผงชูรสจะซื้อได้พี่น้อง กับอันบักพริกกับหยังก็หัวหอมเนาะ บ่ได้ใส่ปลาแดกปลาร้าจังซี่ก็แซ่บได้พี่น้องอยู่น้ำปลาน้ำดง ต้ม
มันก็จับเลย
อืมอยู่ต้มอยู่บ้านบ่แซ่บได้ต้มแนวนี้บ่ใส่เครื่องปรุงครบแนวนี้เนาะ เอาขออนุญาตกินข้าวเด้อบาดนี้หิวคือกันได้พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ย หกโมงกว่าละ หกโมงกว่าก็มืดให้ได้พี่น้องพุ่น พุ่น มืดตึ๊บเลยอยู่ในหุบเขาเด้อพี่น้องนี่ ทั้งผีกับเขาทั้งผุนกับเขา ทั้งสายกับเขาทั้งขวากับเขาจ้ะ เขากันยืมนอนยืนหุบเขา
โอ้หนาว
มาแต่ยามตุ่มพี่น้องก็แต่หากิน ก็ได้ประมาณอยู่ ประมาณอยู่พี่น้องคนนะ เด็กปลาซิ่วเขา กุ้งแน่ หมานอยู่ตุ่มมายี่สิบหลังกับหมานอยู่ ถือทุกหลังจ้ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องมึงก่อน อากาศมืดตึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็นอนพักผ่อนก่อน ถ่ายบรรยากาศ ได้ยินตะเคียนตะเกียด เสียงเหียเขียนอันเสียงอันยังดอกห้อง มือตึ๊บ เวลาก็หาหกทุ่มแล้วพี่น้อง เรารับตื่นตื่น
หนาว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 
อากาศก็หนาว หนาวแห้ง ลงน้ำว่าเป็น น้ำแข็งเลยพี่น้องเอ้ย น้ำทั้งเขาแห้งเย็นแห้งบ้านนี้ พากันนอนพักผ่อนกันพี่น้องบ้านนี้ มื้อเช้ายังพอกันพี่น้อง ตีสี่เครื่องเลยอ่ะพี่น้องเอ้ย ลุกขึ้นมาจูไฟ แบบเย็นเลย แบบหนาว ใกล้จะแจ้งแล้ว เดือนกำลังขึ้น เดือนกำลังขึ้นพี่น้อง กำลังเห็นเดือน แบบเย็นแบบหนาว นอนบ่หลับเป็นตื่น หนาวแห้งมื้อนี้ เอา
ลบ ลบที่ละ
แจ้งมาแล้วก็เก็บตุ่มเก็บหยังพี่น้องหมอดฟืนหมอดไฟ ไป หมดเอาเสียงขึ้น
เตรียมการกลับบ้านนะบ้าน
กาแฟจะมาปะ
อืมลบไป กินกาแฟ
มีแห้งยัง
แต่บกกินกาแฟบ่ไหวเด้
กินแล้วดิขึ้นซัด สองสอง กินบ่ได้ มีแห้งยัง จากนอก เบิดบัดเบิดคืนบ่ได้นอนโอ้
จริงคักเนาะ
พักเติบอยู่ ย่างอย่างเดียว
แสดงว่า แสดงว่าไกลเติบเจ้าอย่าง
เออไปแล้วมันโขก
จะมา ไกลเติบนะ
ไล่เขียดอย่างเดียวนางอย่างเดียว
จังว่ามาหอดอันพี่
ดังไฟสองเถื่อ
ตีหาเนาะ
นอนอ้วน ไอ้นั่นหนาวแห้ง
น้ำว่าแม่นน้ำแข็งบ่
เฮ้ย
มันก็เย็นโพดน้ำก็ได้
ห้อยรถมอเตอร์ไซค์ไปไหมไหม
บ่
น้ำยังขุ่นๆอยู่ ข้ามไปหุ่น ม่านสามสี่ครับ
หาปลาบ่
เข้าไปยัง
ไปไปพูดไปพูด
หาปูหาปลาละ
มันเป็นหูปลาดอกคนขึ้นไปหูล่าง
โอ้
มันขี่มาไกลปานนี้
น้ำน้ำ
ไปไกลเติบมา ไอ้เอียน
เก็บตุ่มแล้ว
โอ้
สี่หาตัว
ว่ามันมีอยู่เลยยังว่าแถวนี้
แต่ว่าตัวหน่อยตัวใหญ่ละบ่ บ่ถึงขันใหญ่ปานใด
ใครอยู่เลยแถวนี้ ขันมาแถวนี้บอกเขาผ่านดอก
สิเริ่มบางมันจะคือ
แต่ว่างวันนาน
แต่ว่าบ่เบิดดอกเนาะ
เนี่ย
บ่เบิดดอก
แต่ว่าบ่เบิดอะกระบางน่ะ
เบ็ดจนหักเว้ย เบ็ดหักเลย
เบ็ด ถือปลาไหลใหญ่บ่ว่าหักสองหลังน่ะ
โอ้ยปลาไหลใหญ่
บ่อยู่
มันคือหัก
จังเด้หมากหักเลยเด้หมากเม็ด
โอ้ยบ่จะใหญ่แห้งเลยล่ะลูก
โน่
มันมาหักบัง
<laughs> บักใหญ่แห้งดีเนาะ
เออ
ออกหูเลยนะเนาะ
ตำหมากกล้วยคุณพี่ หัวสั่นตัวนึงมีหูบอก
ปลาเฮาก็ได้แน่อยู่พี่น้อง เอาปลาให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เคยได้ไหน มีหูมี
นี่ก่อนเตรียมจะกระตาล่ะ
สั่น
เตรียมกลับแล้วพี่น้องเอ้ย
ในมันหัวสั่นหัวเหงา
ตัวนี้ ตัวนี้กับปลาซิวเขาปลาซิว
อืม
ไปไล่เติม ตัวนี้ก็กุ้งจ้ะพี่น้อง
ที่เราอยู่ดุนยังไง
ตัวนี้ก็ปลาข้อกัง
เตรียมเก็บหมอแบตหมอยังเด้อ
ตัวนี้ปลาไหล ปลาไหลก็ได้หาหกตัวนี่ละ
ถือว่ามันอยู่หรอก ทำนี่
หมดปืนหมดไฟกันพี่น้อง
ขาอยู่
โอ้
เอาเป็นระเบิดตัวนี้ ปุ่นไปวัดปุ่นมัน
รับปืนรับไฟให้เรียบร้อย โอ้ โอ้
เป็นระเบิด อันนี้ยังยัง
เอามาอีกอยู่ ใส่เดี๋ยวเอาน้ำก่อน
ตัวเขาบอกขา ผู้เขาขาผู้เขามักตดกันนี่ ผู้เขาบอกขาเขาก็ มักละเอียดมัน ฮักตัวแก่แล้วตัวทำ
พี่ต้องตัวนี้ตัวไหนตัวไหน
โบราณได้ดอก เจ็บลุ่ม
เมียนของมันก็ทายเลยจังซี่
อ่าท้ายเลยตอบท้ายเลย ป้าพี่น้องบ้านนี้เมื่อได้บ้านนี้ ประมาณอยู่ได้ปูได้ปลาอยู่ นักเมื่ออยู่พี่น้องปะ นะ
มีแนวลงบ่
มีดเท่าไหร่ว่ามีด
แล้ว
โทรศัพท์ข่อยเอาแล้ว เบิ่ง ทำภาระแล้วบ้านพี่น้องเอ้ย มีแนวลงบ่ ย่างแล้วบ้าน
แต่ว่าหน้ามันคนทักจะได้ดิ
ไปเจ้าไหน
โอ้ยสวย ทักทักก่อน คนหายก็เสียถึงมี
โอ้ยคนเหงาจัง นี่คนเหงา
เอา เราถึงไหน เรื่องตัวเวลา
หัวมัน
เออหัวมันถึงไม่รู้ ที่ทุกอย่างเออ มองก็คือเรา ที่แรกก็คือหนาก่อนนะ
เฮ็ดกระ หลักนี้บ้านอันนี้น่าใช่ไหม ก็บากก็บากเออ ส่วนมากเขาก็ท่านเขาดอก ผมบอกผมมีเหตุอุตส่าห์ผมมีเหตุ เขายางว่าเขาสั่งคนนี้ เพราะนี่เขาเห็นซื่อๆได้ มันบ่เห็นเบิดเลย มันดูหลักให้เลย ต้องให้ ต้องให้ ที่ศาสตร์เขาบอกมาหาเจ้า นี่คือเขาว่าแค่นี้ เขาเรื่องซื่อๆก็ นั่ง เขาเรื่องเลย เขาบอกนะ ไม่เคยไปทางเรื่อย
กล้วย
ยังนี่ห้องเลย
อ่าบ้านนี้มาหอดรถแล้ววะ
หอรถแล้วพี่น้อง เอา
หลังจากว่างกันมาเลย
เอาไปสิกลับบ้านเนาะ จบคลิปเลยได้บ้านนี่ไปยาก่อน มาสวัสดีพี่น้องจบคลิปเลยเอาคลิปนี้กะจี ลาพี่ได้น้องกลับบ้านได้บ้านหอดรถหอดหยังล่ะ เอา สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่รถอยู่ใกล้ๆนี่นี่
ไปไปไกล
เมียนจริงเมียนของแล้วพี่น้องบ้านนี้มัดเอาตุ่มมัดสิรถสิล่ะ กลับบ้านละบ้านนี้ ห่วยเวลาเดี๋ยวนี้ก็โมงกว่าแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิย่างหอดรถกะเกียบชั่วโมง เพราะว่า ขากลับมันหูทางแน่บ้านนี้ ขาไปไปหลงทางบ้านพี่น้อง จังว่ามันโดนเป็นชั่วโมงจังหอดครับ
อ่ะคือสิบ่ลงหรอก
ลงดอกโทรศัพท์ก็เออตัวสำคัญนะโทรศัพท์ได้พี่น้อง ลงโทรศัพท์บ่ได้
คือมันมาไกล
หัวมันอันนั้นก้มนางมันอัน
คือไกลโพด
เจ็บดาบ